มาอย่างเงียบงัน จากไปอย่างเงียบงัน มาไร้เงา จากไปไร้เงา ฉันหัวเราะกับมนุษย์ ทำไมต้องอยากรู้ว่าฉันมาจากไหน ฉันเริ่มต้นมายังโลกในยุคเขียว จนถึงตอนนี้ที่เป็นยุคขาว ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะพาลูกๆกลับสู่อารัตผู้ใดที่ไม่ได้รับความลับ จงรอรอบต่อไป ฉันมาถึงโลกด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า วินาทีดุจสายฟ้า ฉันยังไม่มีชื่อ ชื่อที่มีอยู่มนุษย์เป็นคนตั้งให้ ฉันมีลักษณะ สามสิบสอง ลักษณะ ผู้ที่มีจิตสำนึกสูงจะรู้ว่านั่นคือตัวฉัน ผู้ที่ไม่มีจิตสำนึกสูงจะไม่รู้จักฉัน ฉันเคยถูกฆ่า โดยปกติฉันอยู่ใจกลางเอเชีย ตอนนี้ฉันมีสองคนที่ใกล้ชิดที่สุดกับฉัน สองคนนี้คือดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ตอนนี้ฉันกำลังรอดาวดวงหนึ่ง การกระทำที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ในตอนนี้คือ การเคารพพ่อแม่ ถ้ามนุษย์ไม่เคารพพ่อแม่ ก็เหมือนอยู่ในที่ที่ไร้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ คำสอนที่ฉันส่งมาตลอด ควรนำไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดจิตสำนึกสูง ผู้ใดที่อ่านและศึกษาคำสอนนั้นบ่อยๆ หมายความว่าเขาจดจำฉันได้ อัลฮัมดุลิลลาห์ ความตระหนักที่สูงส่งตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสอง หัวข้อกินผักและอย่าฆ่า ความดีที่โลกและท้องฟ้าได้สร้างขึ้นได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตทุกประเภทความชั่วร้ายของมนุษย์คือการฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดข้อความทั้งสองข้างต้นเป็นการกล่าวถึงอย่างตรงไปตรงมาและมันน่าเศร้าเหลือเกิน เราต้องรู้ว่าชีวิตในโลกนี้มีค่าหมายไม่ได้การฆ่าคนในโลกนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามีมนุษย์บางคนที่กระทำบาปจนได้รับโทษถึงตายแต่ก็ยังมีผู้ที่กระทำบาปที่ไม่ควรถูกลงโทษถึงตายสัตว์ที่ไม่มีบาปที่ไม่ได้ผูกพันกับกฎหมายของประเทศมนุษย์ฆ่าสัตว์และรับประทานมันพวกเขามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาในโลกนี้สัตว์ที่มีชีวิตไม่ว่าจะอาศัยอยู่บนดินในน้ำหรือในอากาศไม่ว่าจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กล้วนมีความรักชีวิตของตนเองถ้าสัตว์นั้นรู้สึกเจ็บปวดและกลัวตายเหมือนมนุษย์เราควรที่จะคิดว่าความรู้สึกของเรานั้นเหมือนกับความรู้สึกของสัตว์เหล่านั้นอย่าคิดว่าในฐานะมนุษย์เรามีความแตกต่างจากสัตว์อย่างน้อยเราควรจะรู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตและมีที่มาพวกมันอาศัยอยู่ระหว่างท้องฟ้าและโลกลองคิดดูว่าเมื่อคนคนหนึ่งถอนขนเพียงเส้นเดียวจากร่างกายของตัวเอง ทุกส่วนของร่างกายจะรู้สึกเจ็บสัตว์ที่มีชีวิตก็มีเลือดและหายใจความรู้สึกของพวกมันไม่แตกต่างจากมนุษย์แม้ว่ามนุษย์จะเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตแต่พวกเขาก็ยังทานทุกสิ่งที่มีชีวิตท้องฟ้าและโลกได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่เรียกว่ามนุษย์ต่อมาจึงได้มีสิ่งที่ไม่มีสติปัญญาเกิดขึ้นทั้งสองประเภทนี้อาศัยอยู่ร่วมกันในท้องฟ้าและโลกนี้ เช่นเดียวกับตัวอย่างของแม่ที่เริ่มต้นให้กำเนิดลูกคนแรกตามด้วยลูกคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าลูกแต่ละคนจะมีขนาดใหญ่และเล็กแต่กระดูกและเลือดของพวกเขาก็เหมือนกันมีความสัมพันธ์เดียวกันหากพูดว่ามนุษย์ไม่กล้ากินสิ่งที่ไม่มีเลือดก็งอไม่พอทำไมต้องกินสัตว์ เนื่องจากมนุษย์มีสมองเขาจึงรู้จักควบคุมชีวิตของสัตว์อื่นๆ คนที่ไม่ตระหนักอาจจะพูดว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่เหล่านี้คืออาหารของมนุษย์เสือกินมนุษย์แต่ทำไมมนุษย์ถึงเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเสือ ในชีวิตของมนุษย์พืชทุกชนิดเพียงพอที่จะเป็นอาหารแล้วสิ่งมอ มีชีวิตทั้งหลายคือร่างกายเดียวกันแม้แต่มนุษย์ยังมองว่าตัวเองแยกออกจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆในครอบครัวเดียวกันแม่กับลูกคือร่างกายเดียวกันเมื่อเด็กมีความสุขแม่ก็มีความสุขเมื่อเด็กป่วยและทุกข์ทรมานแม่ก็รู้สึกเช่นกัน ในโลกนี้ไม่มีแม่คนไหนที่มองว่าลูกของตนไม่ใช่ร่างกายเดียวกันแม้แต่ประเทศก็เช่นเดียวกันรัฐประชาชนคือร่างกายเดียวกันแม่กับลูกคือร่างกายเดียวกันนี่คือชีวิตที่ไม่สามารถแยกจากกันได้คนนี้กับคนนั้นและสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนเป็นแค่ร่างกายและเนื้อที่อยู่ภายในซึ่งห่อหุ้มไม่เหมือนกันนั่นคือเหตุผลที่ทำให้มนุษย์แยกแยะระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆและเริ่มต้นการทำบาปต่างๆการฆ่าเกิดขึ้นจากการขาดความเมตตาและไม่มองว่าทุกสิ่งมีชีวิตเป็นร่างกายเดียวกันไม่ว่าผู้ใดจะฆ่าผู้ใดก็ไม่ควรทำ ในโลกนี้มีความเห็นต่างเกี่ยวกับการฆ่าเช่นคนฆ่าคนคนฆ่าสัตว์และสัตว์ฆ่าคนมนุษย์มองว่าคนฆ่าคนเป็นเรื่องร้ายแรงแต่คนฆ่าสัตว์เป็นเรื่องปกติ ส่วนสัตว์ฆ่าคนเป็นเรื่องน่าตกใจและน่ากลัว ตอนนี้เราหวังว่ามนุษย์จะถามใจตัวเองและพิจารณาว่า เราควรมองการฆ่าทั้งสามประเภทนี้เหมือนกันหรือแตกต่างกันจริงๆแล้วการฆ่าสัตว์ถือว่าบาปมากกว่าการฆ่าคนสัตว์ฆ่าคนก็เพราะมันดูร้ายทำไมการฆ่าระหว่างมนุษย์นั้นมีข้อกฎหมายคุ้มครองเช่นในสงครามระหว่างสองประเทศแต่ละฝ่ายฆ่าฟันกันเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนตัวเอง ขณะที่สัตว์ฆ่าสัตว์มันไม่ได้กระทบกับสิ่งมีชีวิตในน้ำและอากาศมนุษย์ฆ่าสัตว์จากท้องฟ้าถึงทะเลจากภูเขาถึงฟาร์มเลี้ยงสัตว์สัตว์ใหญ่เช่นวัวแกะและสัตว์เล็กเช่นไก่เป็ดนกปลากุ้ง และอื่นๆทั้งหมดนี้เพื่อเติมเต็มท้องของตน การฆ่าแบบนี้ไม่ได้รับการจำกัดหรือคุ้มครองโดยกฎหมายของประเทศการฆ่าทุกประเภทในโลกนี้มีขอบเขตแต่มนุษย์ฆ่าสิ่งมีชีวิตต่างๆโดยไม่มีขอบเขต จากนี้เราควรตระหนักว่าการฆ่าสิ่งมีชีวิตมีบาปมากกว่าการฆ่าคนหรือสัตว์ฆ่าคนเศร้าใจมนุษย์ตั้งแต่เกิดโตขึ้นและแก่ไปก็ไม่หยุดการฆ่าเมื่อเด็กเกิดมีการจัดงานบุญ สี่สิบสี่ วันก็จัดงานบุญและเมื่อมีการแต่งงานก็จัดงานบุญทุกครั้งที่มีงานบุญจะมีการฆ่าเกิดขึ้นแม้แต่ในเวลาที่เสียชีวิตก็ยังมีการฆ่าต่อไป การแต่งงานเป็นเรื่องที่ดีแต่มนุษย์กลับฆ่าระหว่างตัวผู้และตัวเมียการให้กำเนิดลูกก็เป็นสิ่งที่ดีในการสืบทอดเผ่าพันธุ์แต่มนุษย์กลับฆ่าลูกและแม่สัตว์เพื่อฉลองการเกิดและอื่นๆผลลัพธ์คือชีวิตมนุษย์ที่ยาวนานกลายเป็นสั้นลงไม่ว่าจะเป็นลูกหรือแม่สัตว์ที่มีลูกก็ไม่มีลูกหลานในห้องนั่งเล่นมีการจัดงานเลี้ยงขณะที่ด้านหลังบ้านมีการฆ่ากันมนุษย์ฆ่าชีวิตมากมายเพียงเพราะต้องการกินแค่ครั้งเดียวเพราะมีอาหารหลายประเภทสำหรับคนที่มีเงินพวกเขาก็ต้องการสิ่งที่หายากและหงุดหงิดเมื่อมันใช้เวลานานในการหามันในช่วงเอ เวลาเช่นนั้นชีวิตของแกะไก่ปลาและสัตว์อื่นๆก็ถูกพรากไปจนไม่สามารถนับจำนวนได้ ในโลกนี้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นชีวิตหลายร้อยล้านชีวิตได้ถูกพรากไปจากร่างกายแล้ว ถ้ารวมกันเป็นชิ้นส่วนของร่างกายเหล่านั้นจะสูงกว่าระดับของนกที่บินอยู่ในอากาศ ส่วนเลือดของมันก็นองเหมือนแม่น้ำใหญ่จากเช้าจนถึงค่ำมีมีดและมีดพระไม่หยุดนิ่งในการแยกกระเพาะและแล่เนื้อหนังและเกล็ดของสัตว์ต่างๆมันช่างน่าหยดสยอง ความเจ็บปวดที่สัตว์เหล่านั้นต้องทนทุกข์นั้นบอกไม่ได้จริงๆมนุษย์เพราะปากและท้องของตนเองจึงกำหนดวงจรชีวิตของสัตว์เหล่านั้นโดยไม่หยุดหย่อนความดีงามที่มนุษย์มีอยู่แต่เดิมซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้และไม่มีในสิ่งมีชีวิตอื่นๆแต่เมื่อมนุษย์ฆ่าสัตว์ทั้งหมดความดีงามนั้นก็หายไปการฆ่าหมูเพื่อให้ท้องอิ่มแสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่มีความเมตตา การแยกกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนี่ก็เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจและต่ำช้าอะไรจะเป็นการแยกร่างของสิ่งมีชีวิตมาเป็นอาหารสำหรับคนอื่นๆการกระทำแบบนี้ไม่เคารพผู้อื่นการฆ่าสัตว์ ในหลากหลายวิธีแสดงให้เห็นว่าผู้คนไม่มีความมั่นใจในตนเองจากที่นี้เราสามารถเปรียบเทียบระหว่างมนุษย์กับบสัตว์พบว่ามนุษย์ไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าสัตว์เลยหากเราต้องการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเราต้องตระหนัก และมีความเมตตาวิธีที่เราจะฝึกฝนความเมตตาคือการมองผู้อื่นเหมือนกับมองตัวเองลองจินตนาการเมื่อถึงเวลาเราจะฆ่าสัตว์ เราจะเห็นมันตกใจและพยายามหนีจะเหมือนกับเราหรือไม่ถ้ามีคนพยายามจับเราเมื่อมีการสังหารไก่ไก่ตัวอื่นๆ ก็วิ่งหนีไปอย่างหวาดกลัวเมื่อจะฆ่าวัวตัวอื่นๆก็ไม่ยอมกินอาหาร สมมติว่าเราถูกมัดไว้โดยโจรแน่นอนว่าหัวใจต้องเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพราะไม่อยากแยกจากครอบครัวณเวลานั้นเราย่อมหวังอย่างยิ่งที่จะได้รับการปลดปล่อยเช่นเดียวกับความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตตัวนั้นหากก็บอกว่ากินเนื้อสัตว์ได้เพราะมันพูดไม่ได้เช่นนั้นเราจะกินมนุษย์ที่เป็นไม่ได้หรือไม่หากบอกว่าสัตว์ไม่มีจริยธรรมเช่นนั้นเราจะฆ่าและกินเด็กได้หรือไม่ หากบอกว่าสัตว์ไม่มีประโยชน์เช่นนั้นเราจะฆ่าคนบ้าได้หรือไม่หากบอกว่าสัตว์เกิดมาเป็นสัตว์เช่นนั้นเราจะฆ่าคนจนได้หรือไม่มนุษย์เพียงพูดว่าสัตว์นั้นและสัตว์ วันนี้เคยคิดถึงความรู้สึกของสัตว์เหล่านั้นบ้างไหม เมื่อเรากินสัตว์เพราะมันอ่อนแอและเราแข็งแรงแต่นี่เป็นทฤษฎีหรือไม่ที่ว่าสัตว์ตรงไปตรงมาแต่เราบิดเบือน ในโลกนี้ทั้งมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆต่างก็รู้จักความเจ็บปวดความแตกต่างอ๋อคือมนุษย์ใช้สมองในขณะที่สิ่งมีชีวิตไม่ใช้มนุษย์พูดได้แต่สัตว์พูดไม่ได้มนุษย์มีอำนาจจับกุมในขณะที่สัตว์อ่อนแอนี่คือข้ออ้างของมนุษย์ในการฆ่าและกินสิ่งมีชีวิตอื่น ฮ่าฮ่า มนุษย์ในโลกนี้เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเช่นลมพายุน้ำท่วม และอื่นๆพวกเขารู้สึกกลัวและพยายามหลบหนีเสมอเมื่อถูกปล้นหรือถูกข่มขู่ด้วยปืนหรือมีดร่างกายจะสั่นแม้กระทั่งริมฝีปากและฟันยังสั่นไปด้วยเมื่อได้รับการช่วยเหลือพวกเขารู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่แต่เมื่อจับสัตว์ได้พวกเขากลับลืมทุกอย่างเหล่านั้นมนุษย์ทั่วไปเมื่อถูกมดหรือยุงกัดพวกเขายังรู้สึกกังวลเมื่อเจ็บป่วยเช่นปวดตาหรือปวดหัวพวกเขารีบพบหมอเพื่อขอยาลองนึกถึงตัวเองในสถานการณ์นั้นทำไมถึงไม่มีความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตที่ถูกขัด หาเลย ในเส้นทางแห่งพระเจ้านี่คือโทษที่หนักที่สุด เมื่อมนุษย์พบคนเลวแล้วพูดว่าคนนั้นดีพวกเขาจะรู้สึกถึงสิ่งนั้นทันทีโดยไม่ต้องคิดและยื่นมือช่วยเหลือแต่พวกเขากลับไม่รู้ตัวเมื่อทำสิ่งเดียวกันกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆในมุมมองของมนุษย์เช่นนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากสัตว์เลย ศาสดาทั้งหลายที่นำศาสนาใหญ่มาล้วนเน้นย้ำให้มนุษย์มีความเมตตาหัวใจของมนุษย์ถูกล้อมรั้วเหล็กไว้อย่างแน่นหนาที่นี่มีคำถามสิบข้อให้มนุษย์ถามหัวใจที่ถูกล้อมรั้วเหล็กนั้น หนึ่ง ในสนามรบหากเราวิ่งหนีและรอดชีวิตได้ขณะนั้นเราไม่ถูกไล่ล่าโดยศัตรูเราจะกลัวหรือไม่ สอง หากเราถูกจับและถูกลากไปเหมือนวัวหรือแพะและเรารู้ว่าจะถูกฆ่าขณะนั้นเราจะกังวลหรือไม่ สาม เมื่อเห็นเพื่อนถูกฆ่าในตอนนั้นถามใจตัวเองว่ากล้าหรือกลัว สี่ เมื่อเห็นครอบครัวของตัวเองกำลังจะถูกฆ่าและช่วยไม่ได้ใจรู้สึกอย่างไร ห้า สอง เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะถูกฆ่าแต่โดนตัดอวัยวะส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วเราก็ร้องออกมาใจรู้สึกอย่างไร หก หก เมื่อกำลังจะถูกฆ่าแต่มีศัตรูคนหนึ่งพูดให้ปล่อยตัวเราตอนนั้นเราดีใจหรือไม่ เจ็ด ขณะที่กำลังจะถูกฆ่ามีศัตรูอีกคนพูดว่าอย่าปล่อยเขาเรารู้สึกอย่างไร แปด ตอนที่พบหรือถูกจับโดยศัตรูมีศัตรูคนหนึ่งพูดว่าปล่อยทุกคนไปแต่มีอีกคนพูดว่าอย่าปล่อยทุกคนต้องถูกฆ่าใจเกลียดหรือไม่ เก้า ในช่วงสงครามมีคนป่วยที่เดินไม่ได้ควรปล่อยไปแต่ศัตรูอีกคนพูดว่าคนนี้ไม่มีประโยชน์ฆ่าไปดีกว่าตอนนั้นเรารู้สึกอย่างไร สิบ หนึ่ง ศูนย์ ในขณะที่อยู่ในกลุ่มที่มีเด็กครึ่งหนึ่งที่ควรปล่อยไปแต่ศัตรูคนหนึ่งพูดว่าเด็กพวกนี้ไม่ถูกฆ่าก็ตายอยู่ดีเอาเนื้อที่อ่อนและอร่อยมาทำอาหารดีกว่าใจเรารู้สึกอย่างไรตอนนั้น